จากข้อมูลที่เราเก็บงานวิจัยเนี่ยนะคะ พบว่าอายุ สิบแปด ปีไปจนกระทั่งถึง สามสิบ เนี่ยค่ะ เทโลเมียร์จะสั้นลงเร็วที่สุด
คือพอเราอ้วนเรามีจำนวนเซลล์มากกว่าคนผอม จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เทโลเมียร์เนี่ยสั้นลงเร็วกว่าคนผอม
เร็วกว่า เพศ ความแตกต่างของเพศก็ส่งผลพฤติกรรมที่ไม่ดี บุหรี่เหล้าเยอะมากๆ อันนี้ก็ชัดเจน ทำให้เกิดกระบวนการอักเสบในร่างกาย วันสุดท้ายของชีวิตเนาะ
ถ้าข้อมูลวิชาการบอกว่าเทโลเมียร์คนเราจะต้องหดสั้นลง แล้วมันเริ่มหดสั้นลงตอนไหน หดสั้นลงเพราะอะไร แล้วเราจะทำยังไงให้มันยาวกลับขึ้นมาได้ มันทำได้จริงเหรอ ทั้งหมดนี้เราจะคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านเทโลเมียร์ค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรียาลีลหกุลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะ เทโลเมียร์คนเราเนี่ยมันเริ่มสั้นตอนอายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่วันแรกที่เกิด วันนั้นอายุเท่าไหร่ล่ะ
จริงอะ
อ่าฮะ จริง
ใจร้ายมากเลยทำไมอะคะเกิดปุ๊บสั้นเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันเป็นธรรมชาติเนาะ
อืม
ถ้าเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆ แล้วจะเข้าใจ เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นคนเราก็ไม่หยุดเจริญเติบโต เดี๋ยวมันก็โตไปได้เรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
เทโลเมียร์มันจะสั้นลงทุกครั้งที่เซลล์มีการแบ่งตัวใหม่ เพราะฉะนั้นพอแรกเกิดปั๊บ เด็กต้องเจริญเติบโตใช่ไหมคะ เซลล์ก็จะต้องแบ่งไปเรื่อยๆ เทโลเมียร์ก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆ
อืม
อ่า อันนี้ก็คือธรรมชาติเลย
สรุปก็คือเทโลเมียร์คนเราสั้นตั้งแต่วันแรกที่เกิดค่ะ
ถูกต้อง
ถูกไหมคะ
ชัดเจน
อุ๊ยตายแล้วตรงกับที่พระพุทธเจ้าสอน
ค่ะ ใช่ไหม
คือมนุษย์เรามีความเสื่อมเป็นธรรมดาค่ะ
อ่าใช่เลย
วันเวลาที่ผ่านไปแปลว่าเราแก่ลงทุกขณะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วกระบวนการหดสั้นเนี่ยมันทำงานยังไงคะอาจารย์
ค่ะ ก็คือทุกครั้งที่เซลล์เรามีการแบ่งตัว เทโลเมียร์นี้จะอยู่ปลายโครโมโซม ซึ่งอยู่ในใจกลางเซลล์นะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องแบ่งไปด้วยเพื่อที่จะเอารหัสพันธุกรรมเราตามไปในทุกๆเซลล์ที่เกิดขึ้นมาใหม่
อืม
แต่เวลาที่เขาก๊อปปี้เนี่ย เขาไม่สามารถก๊อปปี้ส่วนปลายโครโมโซมไปได้หมด มันก็จะแหว่งไปนิดนึงนิดนึง แล้วคิดดูวันวันหนึ่งทุกวินาทีเซลล์แบ่งจำนวนมหาศาล มันก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆ แรกเกิดเราจะมีเทโลเมียร์ยาว หมื่นห้าพัน คู่ พอเข้าสู่วัยรุ่น ร่างกายเจริญเติบโตมาได้ระดับหนึ่ง เทโลเมียร์จะลดเหลืออยู่แค่หมื่นเดียวละ
ฮะหายไปส่วนหนึ่งส่วนสามหายไปห้าพันเหรอคะ
เนาะ ใช่นะคะ
โอ้หายเยอะอาจารย์
นะคะ แต่ไม่ต้องตกใจ
ค่ะ
เรายังเจริญเติบโตต่อไปได้เข้าสู่วัยผู้ใหญ่เต็มตัว
อืม
ตอนนั้นก็จะเหลืออยู่ เจ็ดพัน
อาจารย์กำลังจะบอกว่า คือเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ย โดยธรรมชาติเทโลเมียร์เราก็จะหดสั้น
อือฮึ
หดสั้นลง สั้นลงสั้นลง
อาเพราะว่าเพราะว่าร่างกายเจริญเติบโต
อ
เนาะ จากเด็กืทารกมาเป็นผู้ใหญ่
ม ค่ะ
พอถึงตรงเนี้ยจะสูงสุดแล้วนะ เราจะไม่โตแล้วนะคะ พอเราเข้าสู่วัยผู้ใหญ่อายุยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
สังเกตได้ว่าความสูงอะไรทุกอย่างก็จะหยุดอยู่แค่นี้ ทุกอวัยวะก็จะใหญ่โตได้อยู่แค่นี้แล้วจบละ แล้วหลังจากนั้นก็จะเสื่อมถอยให้เห็นชัดเจนมากขึ้น พอเข้าสู่สูงวัยจาก เจ็ดพัน ลดลงเหลือ สี่พัน
อืม
เนาะ เพราะฉะนั้นเก็บสี่พัน
จิ๊ดเดียวเอง
นี้ให้ได้ถึงวันสุดท้ายของชีวิตเนาะ
โอ้ เหรอคะ
อือฮึ
อาจารย์แล้วตอนคนติดเตียงเนี่ย เทโลเมียร์เหลือเท่าไหร่อะคะ
โอ้ อันเนี้ย <chuckles>
<laughs>
คงแล้วแต่สภาพร่างกายเขาเนาะ แต่แสดงว่ามันก็คงประมาณเหลือสัก สามพัน สี่พัน อะไรน่าจะได้อยู่เนาะ
เออ ก็จะหดลงไปเรื่อยๆ
เพราะว่าเพราะว่าอย่าลืมว่ามันมีอวัยวะที่สำคัญที่ร่างกายต้องทำงานใช่ไหม หัวใจ ตับ ไต พวกนี้ยังต้องย่อยอาหาร ต้องดูดซึม ยังมีชีวิตอยู่ได้ หายใจได้ ขับถ่ายได้ เพราะฉะนั้นอวัยวะพวกนี้ถือเป็นอวัยวะที่สำคัญ
ค่ะ
ซึ่งร่างกายจะไปสร้างความสนใจตรงนั้นมากขึ้น ให้มี มีการแบ่งเซลล์ ให้เทโลเมียร์ของอวัยวะพวกนี้จะเป็นตัวที่สำคัญมาก
ค่ะ
ค่ะ
นั่นแปลว่าในร่างกายของเราการทำงานโดยธรรมชาติ เทโลเมียร์ก็จะค่อยๆหดสั้นลงสั้นลงตามช่วงอายุไปเรื่อยๆนะคะ แต่ทีนี้มันคงไม่ใช่หดปกติ มันน่าจะมีปัจจัยอื่นๆที่จะมาทำให้เทโลเมียร์เนี่ยสั้นหนักขึ้นไปอีกไหมคะอาจารย์
มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
ธรรมชาติคืออายุ เพศ ความแตกต่างของเพศก็ส่งผลเนาะ ผู้หญิงจะมีเทโลเมียร์ยาวกว่าผู้ชาย
โอ
เนื่อง้จากฮอร์โมนนะคะ หลังจากนั้นแล้วมันมีอะไรอีก ส่วนใหญ่มันจะเริ่มเป็นปัจจัยภายนอกละนะคะ อ๋อมีปัจจัยภายในอีกอันหนึ่งซึ่งเราเปลี่ยนไม่ได้คือกรรมพันธุ์
อื
นะคะบาง
ม
บางตระกูลแจ็คพอตมีกรรมพันธุ์ที่เทโลเมียร์สั้นกว่าคนอื่นตั้งแต่แรกเกิด เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เขาก็มีงานวิจัยนะ ปรากฏว่าคนกลุ่มนี้เขาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจ ก็ปรากฏว่าพออายุเข้าสู่วัยกลางคน สี่สิบ เนี่ย คนกลุ่มนี้ที่มีเทโลเมียร์สั้นตั้งแต่แรกเกิดเนี่ย มีอัตราการเป็นโรคหลอดเลือดแข็ง หลอดเลือดแดงแข็ง หลอดโรคหลอดเลือดหัวใจสูงมากกว่าคนอื่นที่มีเทโลเมียร์ยาว
อืม
กรรมพันธุ์อายุไปแล้ว
ค่ะ
อ้วน
ฮะ
อันนี้คือสิ่งที่เราทำตัวเราเองเนาะ
เวิร์บ verb to อ้วนของอาจารย์เนี่ยต้องอ้วนแค่ไหนฮะ
ความอ้วน อ้วน อ้วนแค่ไหนก็มีผลทั้งนั้นเลย ให้น้ำหนักเกินปกติขึ้นมาปั๊บ
คือถ้า
ใช่หมด
เกินกว่ามาตรฐาน
ใช
อ่วบระยะสุดท้าย
อะไรประมาณนั้นเลยแค่ภาวะน้ำหนักเกินก็เริ่มแล้วเนาะ
<laughs> เทโลเมียร์ก็สั้นแล้ว
เพราะอะไรเรานึกออกเนอะว่าคนอ้วนมันคือเซลล์ต้องแบ่งตัวใช่ไหม
อ๋อ
เพื่อที่จะรองรับไอ้แคลอรี่ที่คุณกินเกินไปเนี่ย เอาไขมันไปเก็บ ทุกอวัยวะมันก็จะขยายใหญ่ ก็แสดงว่าเซลล์มันต้องมีการสร้างเพิ่มมากขึ้นเยอะ
อ๋อเหรอฮะ
มันก็ยิ่งสั้นเร็วใช่ไหม เพราะปกติมันสร้างขึ้นมามันก็สั้นอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อู้ทำความเข้าใจก่อน
อือฮึ
เรื่องอ้วนนี่น่าสนใจนะคะ คือเวลาเราอ้วน
อือฮึ
เรามีเซลล์เยอะกว่าคนผอมเหรอคะ
อาใช่สิคะ เพราะว่าเซลล์เราต้องมีการขยายตัวสร้างขึ้นมาใหม่ ไม่งั้นตัวมันก็ไม่ใหญ่ขึ้น
อ๋อ เข้าใจละ
นึกออกไหมอา
คือพอเราอ้วนเรามีจำนวนเซลล์มากกว่าคนผอมทุกครั้งที่ร่างกายเพิ่มเซลล์ขึ้นร่างกายก็จะก๊อปปี้ไง
แน่นอน ใช
ถ่ายซีล็อกแอแอ่แอแอหนักหนักหนักยิ่งถ่ายก็ก็ยิ่งภาพจางอ่ะใช่ไหมคะเพราะงั้นยิ่งถ่าย
ใช่ๆ ๆ ใช่ใช่
Telomere ก็ยิ่งเสื่อม
ค่ะ
ความอ้วนจึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ Telomere เนี่ยสั้นลงเร็วกว่าคนผอม
เร็วกว่า
อืม
มันเลยตอบโจทย์อะไรเรารู้เปล่า
ค่ะ
ตอบโจทย์ว่าทำไมคนอ้วนถึงมีโรคแทรกเยอะ
อ๋อ
ใช่ไหม เพราะทุกอวัยวะมันก็จะต้อง Telomere มันก็สั้นลงไปหมด มันก็ยิ่งทำงานเสื่อมเร็ว เพราะฉะนั้นโรคแทรกต่าง ๆ โรคเรื้อรังต่าง ๆ มันก็มาหาคนอ้วนเร็วมาก
ค่ะ
อา
สามข้อแล้วนะคะเพศกรรมพันธุ์อ้วนอะไรอีกคะ
สามข้อ ค่ะค่ะ การกินน้ำตาลเยอะๆ
อุ๊ย
เนาะ การกินน้ำตาลเยอะ ๆ เนี่ยมันทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบเกิดขึ้น กระบวนการอักเสบทั้งหลายในร่างกายเนี่ยมันจะทำให้ ก Telomere ทุกเซลล์เนี่ยสั้นลงเร็ว
ต่อรองได้ไหมคะถ้าดิฉันกินน้ำตาลดีๆดิฉันไม่ได้กินน้ำตาล
ว่า อะไรคะน้ำตาลดี
น้ำตาลหญ้าหวานอย่างเงี้ยค่ะช่วยได้ไหมคะอาจารย์
<laughs> ถ้า ถ้าหญ้าหวานเนี่ยมันเป็นสารที่ให้รสหวาน แต่มันไม่ใช่น้ำตาลที่ให้แคลอรีเนาะ
อ๋อก็รอด
อืม ก็รอดไป
อืมน้ำตาลเนี่ยจะเป็นอะไรนะฟรุตโตสอะไรสารพัดโตส
อะไรก็ได้ เพราะผลสุดท้ายร่างกายจะย่อยจนกระทั่งเหลือกลูโคส เหลือเป็นกลูโคสหรือฟรุกโตสซึ่งดูดซึมได้ เป็นน้ำตาลชั้นเดียว เพราะฉะนั้นน้ำตาลทุกอย่างที่ให้พลังงาน เอาอย่างงี้ก็แล้วกันเนาะ ไม่ว่าจะมาจากน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปึก น้ำตาลมะพร้าว อะไรเหมือนกันหมดนะคะ ถ้ากินเยอะ ๆ เรียบร้อย ถึงแม้จะเป็นน้ำตาลมาจากผลไม้ก็ตาม ต่อไปก็คือพฤติกรรมที่ไม่ดี ตัวอย่างเช่น
อืม
บุหรี่ เหล้า เยอะมาก ๆ อันนี้ก็ชัดเจน ทำให้เกิดกระบวนการอักเสบในร่างกายนะคะ
ทำไมคะอาจารย์คือคือบุหรี่มันสูบเข้าไปมันมันเข้าไปที่เซลล์เหรอคะ
ใช่ ถูกต้อง พวกนิโคตินตรงเนี้ยค่ะ มันทำให้เซลล์เกิดการอักเสบขึ้นมา
โอ้
เนาะ กระบวนการอักเสบไม่ว่าจะมาจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะทำให้ Telomere สั้นลงหมด
แอลกอฮอล์ที่เราดื่ม
แอลกอฮอล์นี่ก็เหมือนกันใช่
ก็ทำให้เซลล์อักเสบเหรอคะ
ใช่ นะคะ
หมายความว่าเราเราเรากินเหล้าเข้าไปเนี่ยแล้วเราเมาเนี่ยเซลล์ก็เมาด้วยใช่ไหมอาจารย์ <laughs> อืมค่ะ
ล อะฮะ <chuckles> ถูกต้อง เฮ้ย เข้าใจเปรียบเทียบใช่เลย เนาะ เมาตั้งแต่พื้นฐานเซลล์เลยใช่ไหมคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องปรับพฤติกรรมให้ดีที่สุด
ค่ะ
ออกกำลังกาย
อืม
นะคะ ถ้าไม่ออกกำลังกายเลย ไม่เคลื่อนไหวร่างกายเลยนี่ก็แก่เร็วนะคะ แล้วก็ภาวะเครียด อันนี้ก็ชัดเจนมากค่ะ แล้วก็การนอนน้อย นอนไม่พอ เนี่ยค่ะ พวกเนี้ยส่งผลหมดเลย
อื้อฮือทวนนะคะจำได้หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนอะ
ค่ะ น่าจะได้
มีเพศนะคะผู้หญิงเทโลเมียร์ยาวกว่าผู้ชายมีกรรมพันธุ์
ค่ะ อะฮะอันนี้เป็นกำไรอะฮะ
มีความอ้วนนะคะอ้วนหรือผอมเทโลเมียร์สั้นยาวต่างกัน แล้วก็มีเรื่องของ
อะฮะ
เอ่อ น้ำตาลที่กินเข้าไป
ค่ะอะ
บุหรี่เหล้าที่กินเข้าไปใช่ไหมคะแล้วก็นอนหลับพักผ่อนความเครียด
ค่ะค่ะ อะฮะ ๆใช่
ครบแล้วไหมคะ
ออกกำลังกายหรือยัง?
ออกกำลังกาย
อา ออกกำลังกายยัง
แปดตัวที่เป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้เทโลเมียร์สั้น
ใช่ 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 แต่ก็มีพฤติกรรมดี ๆ ที่ทำให้ Telomere ยาว อีกข้อหนึ่ง นอกจากจะทำไอ้พวกที่ไม่ดีเนี่ยให้ดีขึ้นแล้ว แต่มีอยู่ข้อหนึ่งที่คุณอุ๊ทำเป็นประจำ
ฮะ หนูยังไม่รู้ตัวเลยค่ะ คืออะไรคะ
นึกดูดี ๆ ซิ ทุกวันนี้ใช้ชีวิตแบบไหน?
อ๋อ
อา
นั่งสมาธิค่ะคุณ
ค่ะ
อืม
ชัดเจน อาจารย์ทำวิจัยด้วยนะ ในพระสงฆ์ไทย
อืม อื
เปรียบเทียบกับผู้ชายอายุ
ม
ร อายุเท่า ๆ กัน ติดตามดูถึงแม้พระสงฆ์ท่านจะอ้วน เทโลเมียร์ท่านก็ยังยาวกว่าผู้ชายที่อ้วน
ค่ะ โอ้มีความลับเยอะมากเลย
ค่ะ
เอาล่ะ ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยนะคะ สมมุติดิฉันถามแทนคุณผู้ชม ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยที่ผ่านมา ตอนนี้เทโลเมียร์สั้นแล้วนะคะ
ค่ะ
คำถาม แล้วถ้าเราอยากให้เทโลเมียร์ยาวไปเรื่อยๆเนี่ย เราควรจะเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
สิบแปด ปีเลยค่ะ
อืมใช้นวัตกรรมวัฒนชีวา
เราเริ่มเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ใช่ ใช้ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมอาจารย์บอกว่าใช้ตอนเริ่มเข้าสู่วัยผู้ใหญ่คะ
เพราะว่าจากข้อมูลที่เราเก็บงานวิจัยเนี่ยนะคะ พบว่าอายุช่วง สิบแปด ปีไปจนกระทั่งถึง สามสิบ เนี่ยค่ะ Telomere จะสั้นลงเร็วที่สุด
ฮะ
หายไปถึงปีละพันกว่า base pair เลยทีเดียว
ไม่ ไม่ใช่ตอน ห้าสิบหกสิบ เหรอคะ
ไม่ใช่เลย เพราะตอนนั้นมันมีน้อยอยู่แล้ว
อ้าว
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่หายเยอะเนาะแต่มันจะไปหายเอาช่วงเนี้ยค่ะ
เหรอคะ
ช่วงที่เข้าสู่วัยผู้ใหญ่เนี่ย
โอ้ หมายความ
จะลดลงเร็วเสร็จแล้วก็มันไปสอดคล้องกับทางด้านผิวหนัง
ค่ะ
ริ้วรอยคนเราก็มาตั้งแต่อายุเท่านั้นแล้ว
อ๋อ
เริ่มมีริ้วรอยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าอยากแก่ช้ากว่าคนอื่นรีบใช้
โอ้โฮ อืม
แล้วก็จะได้ลดการเสื่อมถอยของการที่จะต้องไปเป็นโรคเรื้อรังทั้งหลายตอนเข้าสู่วัยกลางคนด้วย
อ๋อ เพราะฉะนั้นคุณสาวๆคะ ถ้าอยากจะสวยมั่นคงยั่งยืนเนี่ยนะคะ ต้องเล่นกันตั้งแต่ระดับเซลล์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ แก้ไขที่ตัวตรงนั้นเลยเนาะ
โอ้
ดีกว่ามาโบ๊ะเอาทีหลัง
<laughs> อาจารย์คะ อาจารย์บอกว่าเคยทดลองว่าคนเราเนี่ยเทโลเมียร์เสื่อม ต่อให้นั่งอยู่เฉยๆ เทโลเมียร์ก็ลดลงเหรอคะ
ใช่ ก็คือโดยธรรมชาติเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ว่าถ้าอายุเราเยอะขึ้น Telomere สั้นลง อาจารย์ก็ลองเก็บข้อมูลดูนะคะ ปรากฏว่า สิบสอง ใน สิบสาม คน ใช้เวลา สี่ อาทิตย์เจาะผลเลือดติดตามผล Telomere เริ่มต้น แล้วก็อีก สี่ อาทิตย์วัดอีกทีนึง ปรากฏว่า สิบสอง ใน สิบสาม คนสั้นลงหมดเลย
อืม
เนาะ บางคนสั้นลงมาก บางคนสั้นลงน้อย มากสุดเนี่ยไปถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เบสแพร์ ใน สี่อาทิตย์
อืม ค่ะ
นะคะ ก็เท่ากับว่าแก่ไป สิบ กว่าปีเลยทีเดียว ก็แสดงว่าช่วงนั้นเธอคงใช้ร่างกายหักโหมมากนะคะ หรืออาจจะมีภาวะเจ็บป่วยเรื้อรังอยู่ภายในตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นไปได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นการเตือนให้เราว่าต้องดูแลสุขภาพทุกวันนะ อย่าละเลย อดนอนได้บ้าง แต่พอรู้ตัวแล้วปั๊บก็รีบกลับมาชดเชยตัวเอง ไม่ออกกำลังกายหลาย ๆ วันก็ไม่ได้นะ ก็ต้องรีบกลับมาทำ
เหรอคะ
ค่ะ
ถ้ามันสั้นแล้ว แล้วเรากลับมาทำพฤติกรรมให้ดีขึ้น
ใช
มันก็ยาวใหม่ได้
่ มันก็จะพร้อมที่จะยาวเพิ่มขึ้น หรือไม่ก็เริ่มต้นจากสั้นช้าลงก่อน
อ๋อ ค่ะ
นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อย ๆ ฟื้นฟูขึ้นมา แล้วก็ยาวเพิ่มขึ้น ชะลอวัยก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะย้อนวัยได้
อ๋อ ค่ะ คือร่างกายก็ต้องมีความเสื่อมเป็นธรรมดา
ถูกต้อง
แต่ความเสื่อมบางอันมันเสื่อมไม่ธรรมดา เพราะว่าเราไม่ได้ทำให้ร่างกายเราดีนะคะ
ใช่ ค่ะ
นวัตกรรมวัฒนชีวาก็อาจจะเป็นคำตอบหนึ่งที่ช่วยทำให้ความเสื่อมนั้นลดลง
ค่ะ
เป็นการชะลอวัย
ชะลอวัย
และในที่สุดก็คือย้อนวัย
ย้อนวัยแล้วก็จะอ่อนเยาว์ แต่ที่สำคัญเลยก็ทำให้สุขภาพเราแข็งแรง
อืม ค่ะ
ปัจจุบันเราไม่ตายกันง่าย ๆ เนาะ เรารอดจากการติดเชื้อมาได้เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
อายุยืนยาวได้ แต่ทุกคนก็ไม่อยากยืนยาวแบบต้องนอนติดเตียง
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ
ใช่ให้ทุกอวัยวะทำงานได้ดี
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อให้คุณผู้ชมไม่ทำอะไรเลย เทโลเมียร์ก็สั้นลงอยู่แล้วนะคะ หนำซ้ำเรายังมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เทโลเมียร์เนี่ยสั้นเร็วหนักขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเรามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรากันนะคะ แต่ยังไงก็ตามมีทางลัดค่ะ ที่จะทำให้เทโลเมียร์ของคุณยาวขึ้นได้ด้วยนวัตกรรมวัฒนชีวาค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเพิ่มความยาวเทโลเมียร์หรืออยากจะเข้าใจนวัตกรรมวัฒนชีวามากขึ้น โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ หนึ่งหนึ่งห้าสี่ หรือเข้าไปที่ ไลน์ ค่ะ พิมพ์ at sign Mylife ร้อย Society ค่ะ